ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง DIY ครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนกรองอากาศนะครับเครื่องฟอกอากาศ KIWI นะครับ ก็โฉมเดียวกับพวก XPX นะครับ คล้ายๆกันนะครับ หรือว่า WorldTech นะครับ แต่มันจะติดปัญหาอยู่ตรงฟิลเตอร์นะ ผมลองวัดแล้วตามสเปคเนี่ยเขาบอกว่าใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้ได้นะครับ ก็ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาทนะครับ นี่นะครับฟิลเตอร์ หนึ่ง เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แอล ยู นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะว่ามันใส่กับตัวนี้ได้ไหมนะครับ ตัวเครื่องฟอกนะครับ แกะเลย นี่นะครับ ตัวกล่องเครื่องฟอกที่เขาส่งมาเมื่อวานนะ ก็ตัวเครื่องกรองนี่ผมใช้มาประมาณ สี่ห้า เดือนแล้วนะครับ ซึ่ง ทำไมถึงเปลี่ยนเนาะ คือผมก็ล้างกรองมันมาประมาณ สองสาม ครั้งแล้วล่ะ คือดูดทำความสะอาดเป่ากรองนะครับ ประมาณ สองสาม ครั้งแล้ว แต่ว่าผมมาสังเกตตรงผ้านะครับ วิธีเปลี่ยนแล้วก็ผลักตรงนี้นะตรงๆ โอเค ก็หลุดออกมา เนี่ยครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู เนี่ย ต่อให้ดูดแล้วพวกขุยผ้าเนี่ยสีมันก็จางลงไปมากแล้วนะครับ ผมคิดว่าสีนี่มันน่าจะมีส่วนสำคัญเกี่ยวกับการ กรองอากาศอยู่นะผมว่าเนี่ยครับ สีเขาค้ำลงกว่าเดิมมากเลยนะ ถ้าสังเกตดูนะ เห็นไหมครับ กับตัวใหม่ สีเขาจะต่างกันมากเลยนะครับ แล้วก็พวกเนื้อตรงผ้าสีฟ้าๆด้านหน้าเนี่ย มันก็ดูเป็นขุยแล้วก็ดูบางลงไปกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ก็น่าจะ ความสามารถในการกรองน้อยลงแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็พวกนี้น่าจะเริ่มเสื่อมแล้วนะครับ พวก ก้อนถ่านนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนดีกว่าเนาะ มันก็ไม่ได้แพงอะไรนะครับ ใช้มา สี่ห้า เดือนแล้วก็คุ้มแล้วนะ สามร้อยกว่าบาท แล้วก็เอาตัวใหม่มา ลองดูนะครับ ว่าตัวใหม่ได้ไหมนะ นี่นะครับ ก็ลองใส่ตัวใหม่เข้าไปดู ปึ๊บ อ่า ได้พอดีเลยนะครับ ฟิตพอดีเลย โอเคนะครับ ใครที่มีเครื่องกรองอากาศรุ่น KIWI เหมือนผมนะ ก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้นะครับ หนึ่ง เอ็ม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แอล ยู นะครับ ใช้ได้นะ ตัวนี้จะเป็นตัวใหญ่ มันจะมีตัวเล็กตัวหนึ่งที่เล็กกว่าประมาณหนึ่งเซนติเมตรนะครับ กว้างยาว กว้างแล้วก็สูง เอ่อ ยาวสูงน้อยกว่านี้นะครับ แต่ตัวเนี้ยจะใช้กับรุ่นนี้พอดีนะครับ ก่อนจะสั่งซื้อก็วัด จากขอบตรงนี้ถึงขอบตรงนี้แล้วก็ถึงตรงนี้นะครับ เราก็จะทราบนะครับว่าเราใช้ไส้ไหนนะครับ เพราะมันมีสองไส้เนาะ แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ กดที่ฐานนะ อ่า เรียบร้อยครับ มาเปิด ใช้ได้แล้วครับ ปกติแล้วโอเคเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูไส้กรองกันนะครับ ตัวนี้เป็นไส้กรองของเครื่องกรองอากาศที่นิยมกันในช่วงก่อนนะครับ ของ XPX ของ WorldTech ของ KIWI นะครับ ที่ขายตามแมคโครเครื่องละพันนะครับ ผมเพิ่งเปลี่ยนกรอง ไปนะครับ อันนี้เป็นกรองเก่า เพราะฉะนั้น ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้กรองเก่าเนี่ยราคา สามสี่ร้อย บาทเนี่ย มันมีไส้ในอะไรบ้างนะครับ <laughs> ผมก็สนใจเหมือนกัน โอเค ยังไงมันก็ของเก่าแล้วเดี๋ยวเรามาผ่าดูกันนะครับ ว่ามันมีอะไรเนาะ เอาเลยนะ เดี๋ยวขอดูก่อนมันจะมีสักกี่ไส้อะไรกันนะครับ คือตรงนี้เขาจะเป็นคล้ายๆผ้านะครับ ผ้า ผมดูแล้วเหมือนผ้าเก็บขอบเฉยๆนะ แล้วก็มีโฟม อืม ก็เป็นขอบ เป็นกระดาษกาวธรรมดานะด้านข้างอ่ะ โอเค ผ่าได้ชัดแหละ ก็แปลว่าจะมีนี่นะครับ เป็น กระดาษกรองละเอียดด้านหน้านะ เนี่ย นะครับ คล้ายๆพวกกระดาษกรองที่อยู่ตาม ฟิลเตอร์แอร์นะครับ แบบเดียวกันเลยนะ แล้ว เสร็จแล้วนะครับ ชั้นที่หนึ่ง อ่าฮะ นะครับ ชั้นที่สองนะครับจะเป็น กระดาษกรองแบบ พับนะครับอ๋อก็เป็นเยื่อละเอียดนะครับ แบบนี้เลยเห็นไหมครับ นี่เลย เยื่อละเอียดมากนะครับ เนี่ยของผมเนี่ยน่าจะหมดสภาพเดาๆนะครับ เนี่ย หมดสภาพจริงแล้วเพราะว่าดำมากเลยนะครับเนี่ยครับ ของผมเนี่ยดำหมดเลยนะครับ นะครับ อันเดิมๆมันน่าจะสีประมาณนี้ นี่เห็นไหมครับ ขาวๆ เห็นไหม แต่เนี่ยดำมากหมดสภาพแล้วผมถึงต้องเปลี่ยนนะครับ เนี่ยดำมาก คือเวลามันหมดสภาพเนี่ยดูง่ายๆครับ ไอเนี่ยสีก็ซีดหมดเลย เนี่ยครับ สีจริงๆมันสมควรจะเป็นอย่างนี้ น้ำเงิน เออสีฟ้านะครับ สีฟ้าสดๆ อันนี้มันซีดแล้วนะครับ เป่าดูดเอาฝุ่นออกก็ไม่หายนะครับ ตัวผ้านี่ก็ไม่ขาวเลยนะครับเนี่ย ใยพวกนี้นะครับ ฝุ่นมันเข้าไปเกาะหมดแล้ว สมควรจะเปลี่ยนนะครับ ก็ทำความสะอาดดูดได้บ้าง แต่ก็สมควรเปลี่ยนนะครับ นี่ชั้นที่สองผ่านไปแล้วนะ ชั้นสุดท้ายเป็น ถ่านครับ เขาบอกเป็นเม็ดถ่าน เห็นไหมครับ นี่ นี่เม็ดถ่านนะครับ เอาไว้ดูดกลิ่นดูดอะไรทั้งหลายนะ นี่ครับ ก็มีสามชั้นนะครับ โอเค มีสามชั้นอย่างที่คุยเลยนะครับ ชั้นหนึ่งคือ คล้ายๆกระดาษละเอียดนะครับ ไว้กรองหยาบนะครับ สอง ชั้นสองเนี่ยเป็นกระดาษพับนะครับ พับมุมตามที่เราเจอตามกองรถยนต์กองอะไรทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ละเอียดขึ้นมาอีกนะครับ เป็นเส้นใยละเอียดขึ้นมา ชั้นสุดท้ายเป็นกองถ่านนะครับ โอเคครบนะครับ หมดแล้วสามชั้น เฮ้ยคุ้มนะ ทำไมผมถึงว่าคุ้ม ไอเนี้ยไซส์มันใหญ่ประมาณสองเท่าของกองรถยนต์เลยนะครับ แต่ไส้เขาทำดีนะ มีทั้งด้านหน้า มีไส้กลาง แล้วก็มีไส้กันกลิ่นนะครับ กองรถยนต์เราเจอเนี่ย มีเฉพาะตัวเนี้ยตัวแบบเนี้ยพับเฉยๆนะครับ อาจจะเป็นผ้าแบบชั้นดีอะไรตามโฆษณาของรถยนต์ไปครับ สาวสองร้อยสามร้อยห้าร้อยเจ็ดร้อยมีอะแค่ผ้าตัวนี้นะครับ ผ้าพับไม่มีอย่างนี้เลยไม่มีด้านหน้าไม่มีด้านหลังนะครับ โอเคนะครับเนี่ยได้รู้กันเห็นๆเลยว่า กองราคาสามร้อยบาทสี่ร้อยบาทเนี่ย มันดีขนาดไหนนะครับผมว่าโอเคเลยแหละคุ้มราคานะครับ เวลาซื้อมาเปลี่ยนก็รู้สึกไม่เสียดายมากนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามถึงท้ายคลิปนะครับ แล้วก็ถ้ามีประโยชน์ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ